ข่าวดี 19 กรกฎาคม โอนเงินพิเศษให้ผู้สูงอายุมีบัตรคนจนหรือไม่มี มีสิทธิ์ได้ไหม ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็ทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่าน ได้รับทราบกันนะคะ ในส่วนของใครที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่อายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยทางรัฐบาลนะคะ จะทำการโอนเงินพิเศษช่วยเหลือผู้สูงอายุให้นะคะ จากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ 6 เดือนเลยนะคะ ซึ่งมีการโอนเงินงวดแรกนะคะ ในวันที่ 19 กรกฎาคม 65 นี้นะคะ โอน 4 เดือนรวดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คืองวดเมษายนจนถึงกรกฎาคม 65 นะคะ ก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะในส่วนของผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ก็จะได้รับเงินพิเศษตรงนี้นะคะ ซึ่งจะได้รับก็คือคนที่ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนั่นเองค่ะ จะมีบัตรคนจนหรือไม่มีบัตรคนจนก็มีสิทธิ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือไม่เกี่ยวกันกับสิทธิ์บัตรคนจนนั่นเองค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไปที่ได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ จากรัฐบาลทุกๆเดือนอยู่แล้วเนี่ยจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษตรงนี้ทุกคนเลยนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจแล้วก็ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่รอคอยมาก็นานหลายเดือนนะคะ ก็ตั้งแต่มีข่าวออกมาบุ๋มก็อัปเดตการช่วยเหลือมาตลอดนะคะ ก็รู้สึกดีใจไปตามๆกันนะคะ ที่จะได้รับเงินกันสักทีนะคะ บางคนก็คอมเมนต์มาว่าบุ๋มแบบว่า นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรใส่ใจอะไรมากมายนะคะ แต่ก็อ่านนะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ไม่ได้จำด้วยว่าใครด่าบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องแบบนำมาเก็บมาคิดนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่เห็นคอมเมนต์ที่เขาแบบ เม้นด่าเม้นว่าอะไรบุ๋มก็ไม่ต้องไปตอบโต้เขานะคะ ปล่อยเขาไปค่ะ เขาอาจจะแบบกดดันในชีวิตมามากมาย บุ๋มก็ปล่อยให้พื้นที่ของบุ๋มตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่เขาแบบสามารถได้แบบปลดปล่อยได้นะคะ ก็เห็นใจกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ได้เงินแล้วนะคะ ในวันที่ 19 กรกฎาคม 65 นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ดีใจด้วยแสดงความดีใจด้วยมากๆเลยสำหรับใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ